ฉันรู้แล้ว ว่าไอ้กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นี่มาจากไหน
ส้มตำปูปลาร้า
สรุป พวกคุณจะไม่ต้อนรับฉันใช่ไหมคะ
ฉันทนกลิ่นส้มตำของเธอไม่ไหวแล้ว
ไป ออกไปลูกหมู
นี่เป็นน้ำหอมคอลเลกชันใหม่ super special เลยนะคะ ราคาขวดนี้อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ คุณลูกค้าลอง test กลิ่นก่อนได้นะคะ
นี่ครับ ลองดูเลยครับ
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
หยุดนะ ฉันบอกให้หยุด
เป็นไงครับกลิ่นนี้หอมไหม
หอมค่ะคุณลูกค้า
กลิ่นยั่วยวนชวนหลงไหลมากเลยครับ รับรองว่าคุณลูกค้าซื้อไปจะไม่มีผิดหวังแน่ๆ
ผมก็คิดอย่างนั้นแหละครับ
ค่ะ
โถ เมื่อกี้คุณลูกค้าเล่นซะผมตกใจหมดเลยครับ
ใช่ค่ะ วาคิดว่าคุณจะวิ่งหนีออกไปจากร้านซะอีก
ไม่ต้องกลัวหรอกครับผมแค่อยากทดลองฉีดน้ำหอมในบริเวณกว้าง ผมเป็นคนรวยผมไม่ขโมยของใครหรอก น้ำหอมขวดนี้ราคาเบเบผมซื้อได้สบายอยู่แล้ว
อ๋อค่ะคุณลูกค้า งั้นเชิญตามสบายเลยค่ะ
ถ้าสงสัยอะไรก็สอบถามพวกเราได้นะครับ พวกเราชอบบริการลูกค้ารวยๆ
ครับ
ไอ้ตาบ้าเนี่ยทำฉันหัวใจเกือบวาย
จริง ถ้าฉันไม่เห็นมันแต่งตัวดูรวยนะ ฉันเบิร์ดกะโหลกมันไปนานละ
ฉันก็ด้วย
โทษนะครับ
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่เหรอครับ
เอ่อ ตัวนี้สองหมื่นครับ
เป็นคอลเลกชันเก่าค่ะคุณลูกค้า
อ๋อ นี่คุณผายลมเหรอ นี่มีมารยาทเลยนะ
เปล่านะคะ ไม่ใช่นะคะ กลิ่นอะไรอะไอ้ แกได้กลิ่นไหม
ฉันก็ได้กิน
ขอโทษนะคะ ที่นี่ใช่ แอล เค ที Perfume หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้ามาติดต่อใครคะ
อ๋อ พอดีว่าฉัน
ลูกหมู เธอจริงๆด้วย
ปีเตอร์
เอ่อ คุณลูกค้ารู้จักผู้หญิงคนนี้ด้วยเหรอครับ หรือว่ามากับลูกค้า
รู้จักสิ รู้จักดีเลยแหละ ยายลูกหมู มันเป็นแฟนเก่าฉัน พวกฉันไม่ได้มาด้วยกัน และไม่คิดจะมากับมันด้วย
แฟนเก่า ถ้าพูดไปจะเสียมารยาทหรือเปล่าคะ คุณเองก็แต่งตัวดูดี ไม่น่าพลาดไปคบสาวไร้รสนิยมแบบนั้นเลยนะคะ
นั่นน่ะสิครับ เสียโปรไฟล์คุณหมด
ปีเตอร์ มันจะเกินไปแล้วนะ เลิกกันแล้วก็ต่างคนต่างอยู่สิ จะมาเห่าหอนเพื่อ
อุ๊ย คุณลูกค้าคะ เหมือนเขาจะว่าคุณลูกค้าเป็นป๊อกป๊อกป๊อกเลยค่ะ
ลูกหมู อย่าหลงตัวเองไปหน่อยเลยนะ ที่ฉันทักทายเธอก็แค่ตามมารยาทแค่นั้นแหละ ไม่ได้อยากจะลดตัวลงไปเสวนาด้วยจริงๆหรอก
ก็ดี ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดี ส่วนพวกคุณสองคนเป็นถึงพนักงานของร้านนี้ ทำไมถึงทำตัวไม่เหมาะสมแบบนี้ล่ะคะ พูดจากับลูกค้าแบบนี้ได้เหรอ
เอ้า ก็พวกเรามีปาก ทำไมจะพูดไม่ได้ล่ะคะคุณลูกค้า
นั่นสิครับ ไม่เห็นมีใครเอาอะไรมาอุดปากพวกเราไปสักหน่อย
ฉันรู้แล้ว ว่าไอ้กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นี่มาจากไหน มาจากเธอนี่เองลูกหมู
ส้มตำปูปลาร้า
ใช่ใช่ไหมน่ะ
ใช่ค่ะ ส้มตำปูปลาร้าทำไมเหรอคะ
ยังจะมีหน้ามาถามอีกเหรอ นี่ร้านน้ำหอมนะจ๊ะแม่คุณ
ก็ใช่ไงคะ ฉันรู้ว่ามันคือร้านน้ำหอม แล้วฉันก็ตั้งใจจะมาซื้อน้ำหอมไปใช้ด้วยค่ะ
อะไรนะลูกหมู เธอจะซื้อน้ำหอมแบรนด์เนมไปใช้ น้ำหอมขวดละสี่ห้าหลักเนี่ยนะ เธอมีปัญญาซื้อเหรอ
มีสิ ถ้าไม่มี ฉันไม่มาเข้าร้านนี้หรอก ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เพราะตั้งแต่เลิกกับนายไป ฉันก็มีเงินเก็บ ไม่ต้องเดือนชนเดือนเหมือนเมื่อก่อน
นี่ขอโทษนะจ๊ะ ฉันก็ไม่ได้อยากจะดูถูกเธอหรอกนะ แต่เห็นเธอใส่เสื้อยืดแบบนี้ ดูท่าทางแล้วไม่น่าจะใช่คนมีเงิน ฉันว่าเธอไปหาน้ำหอมตามตลาดนัด ขวดละร้อยสองร้อยใช้ดีกว่าไหม
ใช่ใช่เอาที่แบบราคาน้ำหอมมันเหมาะสมกับค่าตัวเธอหน่อยนะ ถ้าให้ฉันประเมินจากสภาพเธอแล้วเนี่ย น่าจะสักขวดละแปดสิบเก้าสิบกำลังดี
<laughs> พวกคุณสองคนนี่พูดถูกใจผมจริงๆเลย นี่สินะที่เขาบอกว่าพวกเดียวกันจะรู้ใจกัน คนรวยๆก็จะคิดแบบคนรวยๆ ส่วนไอ้พวกจนๆ มันไม่ค่อยคิด ไม่ค่อยเจียมตัว
นี่ พวกคุณยังไม่เลิกตัดสินคนอื่นจากภายนอกอีกเหรอคะ
มันเลิกไม่ได้หรอกจ้า ไหนจ๊ะเธออยากได้น้ำหอมกลิ่นไหนไปดับกลิ่นปลาร้าในปาก หรือว่ากลิ่นปลาร้าที่มันคลุ้งติดตัวเธอ ฉันแนะนำได้นะ พวกน้ำหอมก๊อปเกรดเออะ
เยวาแกก็สังคมยิ่งไม่สนับสนุนให้ใช้ของปลอมอยู่
เอาก็มันเป็นทางออกที่ดีที่สุดให้ลูกค้าท่านนี้แล้วนี่ไอ
เออ ก็จริงอ่ะ
ลูกหมู เธอนี่มันช่างน่าสงสารจริงๆ ใครๆก็เห็นตรงกันหมดว่าเธอมันยิ่งกว่าคนตมใต้น้ำ
สรุป พวกคุณจะไม่ต้อนรับฉันใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะฉันรู้ว่าเธอไม่มีทางซื้อน้ำหอมร้านนี้ได้หรอก
ไปเลยไป รีบออกจากร้านนี้เลย ฉันทนกลิ่นส้มตำของเธอไม่ไหวแล้ว จะอ้วก
ไป ออกไปลูกหมู
เฮ้ย
ออกไปสิ
โอ๊ย
ต้องออกไปด้วย
เอาให้ตัวหายเหม็นเลยลูกหมู
หยุดนะพวกคุณทำอะไรอ่ะ คุณวัน
คุณวัน
นี่คุณลูกค้าก็รู้จักคุณวันด้วยเหรอคะ
นั่นน่ะสิครับ เป็นลูกค้าประจำเขาเหรอ
เออคือไม่ใช่ลูกค้า แต่เป็นลูกน้อง
ลูกน้อง
ปีเตอร์ ฉันให้มาเอาน้ำหอมไม่ใช่เหรอ มัวทำอะไรอยู่ แล้วนี่เอาชุดสามีฉันมาใส่ทำไม
เออคือผมขอโทษครับคุณวัน คือผมแค่อยากเท่วันหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือผมก็เบื่อชุดคนขับรถด้วย
คนขับรถ
อืม คนขับรถ
มาหลอกกันได้นะ
วัน เมื่อกี้ฉันจะมาซื้อน้ำหอม แต่สองคนนี้เขาไม่ขายให้ฉันน่ะ เขาบอกว่าฉันไม่เหมาะสม
จริงเหรอคะ คุณวา คุณไอซ์
ก็จริงครับ ผู้หญิงคนนี้เขาซื้อน้ำหอมร้านเราไม่ได้หรอกครับ
จริงค่ะอย่าว่าแต่ซื้อน้ำหอมขวดหนึ่งเลยค่ะ แค่ซื้อน้ำหอมก้นขวดยังซื้อไม่ได้เลยมั้งคะ
แล้วใครบอกว่าฉันจะซื้อขวดเดียวล่ะ ฉันจะซื้อพันขวด
พันขวด จะบ้าเลยไงลูกหมู ตั้งพันขวดเธอมีปัญญาซื้อได้ไง
มีสิปีเตอร์ ลูกหมูเขาซื้อทั้งร้านเขายังซื้อได้เลย
หมายความว่าไงครับคุณวัน
ลูกค้าคนนี้เขาเป็นใครกันแน่คะ
ลูกหมูเขาเป็นเพื่อนของฉัน และเป็นหุ้นส่วนของร้านนี้ด้วย ที่เขามาในวันนี้ เพราะฉันมีโปรเจกต์ในการขยายสาขากัน
ฮะ
รวยมาก
รวยกว่าพวกเราอีกเหรอเนี่ย
แล้วทำไมถึงไม่เห็นทำตัวรวยเลยอ่ะ
ไม่จำเป็นหรอก ไม่ว่าจะรวยหรือจน มันก็คนเหมือนกัน มันต่างกันที่จิตใจมากกว่า
ไป เชิญออกไปจากร้านฉันได้แล้ว ฉันไล่พวกเธอสามคนออก ไล่ออกใช่
ไล่ออก
และจงจำเอาไว้นะ อย่าตีค่าใคร เพราะใช้แค่ตามอง อย่าดูถูกใคร เพราะแค่อยากให้สนุกปาก คนเราสามารถมีความสุขได้ โดยที่ไม่ต้องดูถูกคนอื่น
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะคุณวัน
อย่าไล่พวกเราออกเลยนะครับ
นะครับนะครับคุณหวาน
ไปกันเถอะวัน วันนี้ฉันซื้อส้มตำเจ้าเก่าเจ้าเดิมมาด้วยนะ
จริงเหรอปูปลาร้าปะ อุ้ยน่ากินน่ะน้ำลายไหลแล้วอ่ะ
แน่นอน
เดี๋ยวก่อนค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับ
คุณหวานครับกลับมาก่อนครับ
ไม่น่าเลยฉันฝานพาสวยแท้ๆเลย
เฮ้ยคราวหน้าฉันจะไม่ดูคนจากภายนอกแล้ว
ทำไมแฟนเก่าฉันได้ดีกว่าฉันทุกคนเลยนะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก จะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอก เพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก